ถูกจับอีกแล้วเกรตา ธันเบิร์ก นักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมชาวสวีเดน ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจของอังกฤษจับกุมหลังปรากฏตัวในการชุมนุมสนับสนุนปาเลสไตน์ที่กรุงลอนดอนเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยกลุ่ม Defend Our Juries ผู้จัดการชุมนุมระบุว่าธันเบิร์กถูกจับกุมภายใต้กฎหมายต่อต้านการก่อการร้ายหรือ Terrorism Act ของอังกฤษ จากการที่เธอถือป้ายที่มีข้อความเขียนว่าเธอสนับสนุนผู้ต้องขังที่เชื่อมโยงกับ Palestine Action ซึ่งเป็นองค์กรที่รัฐบาลอังกฤษขึ้นบัญชีว่าเป็นกลุ่มก่อการร้าย ซึ่งนอกจากธันเบิร์กแล้วยังมีผู้ชุมนุมอีกสองคนที่ถูกจับในข้อหาขว้างสีแดงใส่อาคารในกรุงลอนดอนด้วย Defend Our Juries ยังระบุด้วยว่าอาคารที่ธันเบิร์กและพวกเขาเลือกมารวมตัวชุมนุมในครั้งนี้ เป็นอาคารที่ถูกใช้โดยบริษัทประกันภัยแห่งหนึ่ง ซึ่งพวกเขากล่าวว่าเปิดให้บริษัทอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ Elbit Systems ของอิสราเอลเข้ามาใช้เป็นสำนักงาน ย้อนไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมารัฐบาลอังกฤษได้ประกาศสั่งห้ามกลุ่มรณรงค์สนับสนุนปาเลสไตน์ที่มีชื่อว่า Palestine Action จัดการชุมนุมภายใต้กฎหมายต่อต้านการก่อการร้ายของอังกฤษ ซึ่งทำให้องค์กร Palestine Action ถูกจัดอยู่ในระดับเดียวกันกับกลุ่มติดอาวุธอย่างอัลกออิดะห์และ ไอ เอส นอกจากนี้กฎหมายของอังกฤษยังระบุด้วยว่าการเป็นสมาชิกของ Palestine Action จะถือเป็นความผิดทางอาญาด้วยเช่นกัน
No! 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 No!